เพราะความจริงก็อย่างที่ทราบกันนะครับอย่างน้อยที่สุดครับศาลอุทธรณ์ภาคสามครับ และศาลฎีกาเคยมีคำพิพากษาอย่างน้อยสองคดีครับสำหรับที่ดินพิพาทเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ชัดเจนครับบอกว่าเป็นที่ดินของการรถไฟ ไม่สามารถที่จะนำไปออกเป็นโฉนดสำหรับเอกชนได้ครับ มีหนำซ้ำศาลปกครอง ยังมีคำสั่งชี้ขาดนะครับ ชัดเจนบอกว่าที่ดิน ห้าพัน ไร่ อันนี้เป็นที่ดินของหลวงครับเป็นที่ดินของการรถไฟครับ แต่แทนที่กระบวนการจะดำเนินการให้เป็นไปตามคำพิพากษาของศาลครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินหน้านะครับเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสั่งให้มีการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างย้ายทรัพย์สินนะครับที่เอกชนเข้าไปดำเนินการอันเป็นผลจากเอาที่ดินของการรถไฟไปออกเป็นโฉนด เพื่อที่จะกลับคืนให้ที่ดินนั้นเป็นของการรถไฟครับ ทางกรมที่ดินครับซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทยได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้ครับ แล้วสุดท้ายก็มีมติอย่างที่รับทราบไปนะครับ มีมติ เห็นควรไม่เพิกถอนหรือแก้ไขหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินของการรถไฟหรือว่ารฟทครับบริเวณแยกเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ เหตุผลสำคัญนะครับที่หยิบยกมาเป็นประเด็นก็คือว่า ไม่มีหลักฐานอันเป็นที่ยุติได้ว่าที่ดินดังกล่าวเป็นของการรถไฟครับ พูดง่ายๆก็คือว่าอ้างว่าการรถไฟไม่สามารถหาเอกสารมายืนยันสิทธิ์ที่ถือครองได้ครับ ทั้งทั้งนี้โดยความเป็นจริงครับเรื่องของการเพิกถอนที่ดิน เรื่องจุดเริ่มต้นของที่ดินที่เป็นปมคำถามครับ มันต่อเนื่องมาจากเรื่องการประกาศพระราชกฤษฎีกาครับ กำหนดเขตสร้าง ทางรถไฟหลวงครับ ตั้งแต่วันที่แปดพฤศจิกายนสองพันสี่ร้อยหกสิบสองครับ หรือประมาณหนึ่งร้อยกับอีกห้าปีมาแล้วครับ เป็นประกาศพรกครับ กำหนดแนวเขตสร้างทางรถไฟหลวงครับ จากจังหวัด จากจังหวัดนครราชสีมาไปจนกระทั่งถึงจังหวัดอุบลราชธานีครับสายตะวันออกเฉียงเหนือครับ ให้กรมรถไฟหลวงในขณะนั้นครับไปตรวจและวางแนวทางรถไฟครับ ตั้งแต่อำเภอพิมายจังหวัดนครศรีนครราชสีมา ไปจนกระทั่งถึงบุรีรัมย์แล้วก็ต่อไปที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ ให้แล้วเสร็จภายในสองปีครับ ขณะเดียวกันครับทางการรถไฟก็มีความจำเป็นต้องใช้พื้นที่เขากระโดงและบ้านตะโกครับสำหรับสร้างทางรถไฟเพื่อเข้าไปยังแหล่งระเบิดและย่อยหินระยะทางประมาณแปดกิโลเมตรครับ นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของมหากาพย์เรื่องที่ดินเขากระโดงครับ เพราะต่อมาเนี่ยในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสาม ครับเริ่มมีข้อพิพาทเกิดขึ้น ระหว่างการรถไฟกับคนในตระกูลดังครับเรื่องเข้าไปบุกรุกพื้นที่ของการรถไฟ นำไปสู่การเจรจานำไปสู่ข้อตกลงขออาศัยอยู่ในที่ดินของการรถไฟ แต่แทนที่มันจะจบไม่จบครับ กลายเป็นว่าในเวลาต่อมามีการนำที่ดินไปออกเป็นโฉนดครับ แล้วก็นำไปขายกับคนในตระกูลดัง นะฮะกลายเป็นเรื่องที่มันเป็นประเด็นร้อนครับไม่ว่าจะเป็นแปลงที่หนึ่งไม่ว่าจะเป็นแปลงที่สองครับ ข้อพิพาทนี้มันไปหลายหน่วยงานครับ ไปถึงกฤษฎีกา ไปถึง ในส่วนของทางปปชรวมไปจนกระทั่งถึงกรรมาธิการของวุฒิสภาด้วยครับ แต่ว่าความเห็นหรือบทสรุปที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนก็ตามทีองค์กรใดก็ตามทีก็ยังออกมาว่าที่ดินนี้เป็นของการรถไฟครับ และให้ผู้ว่าการรถไฟไปดำเนินคดีกับผู้บุกรุกครับ นำไปสู่เรื่องที่มันเป็นคดีอาญาตามมาครับก่อนที่ศาลฎีกานะครับจะมีคำพิพากษายืนฮะ ที่ดินนี้เป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยครับไม่สามารถที่จะนำไปออกเป็นโฉนดที่ดินได้ ให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างและขนย้ายสิ่งของทรัพย์สินออกจากที่ดินตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ มันยืดเยื้อคาราคาซังมานะครับ และในระหว่างนั้นระหว่างที่ยังยืดเยื้อไม่รู้จะไปยังไงต่อครับพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง ในฐานะสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชาติครับ ตอนนั้นเป็นฝ่ายค้านหยิบยกเรื่องนี้ไปอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ และยังมีการระบุด้วยนะครับบอกว่าไปตรวจสอบแล้วไปพบว่าในช่วงปี สองพันสิบสาม ครับมีการครอบครองที่ดินเขากระโดงอีก สิบสอง แปลงครับ เป็นการเอื้อประโยชน์นะครับโดยเฉพาะยิ่งเอื้อประโยชน์ให้กับฝ่ายการเมือง แต่จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ครับอย่างที่ทราบกันกระบวนการให้เป็นไปตามคำพิพากษาของศาลก็ไปไม่ถึงไหนครับ ที่ดินเขากระโดงก็ยังไม่ได้กลับคืนสู่การเป็นที่ดินของการรถไฟ นำไปสู่ซุ้มเสียงที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะครับอย่างเช่นคุณที่คุณอุรชัยว่าไว้นะครับ มันก็เป็นสาเหตุสำคัญครับที่ทำให้ทางการทางกรมที่ดินครับ ต้องออกเอกสารแบบร่ายยาวเลยครับ ใช้ศัพท์แสงทางเทคนิคใช้ศัพท์แสงภาษากฎหมายครับ ชนิดที่คนที่เข้าไปดูไปศึกษาเนี่ยหัวจะปวดไปตามๆกันครับ เรื่องเกี่ยวข้องกับการตั้งคณะกรรมการสอบสวนบอกว่าเป็นการตั้งตามประมวลกฎหมายที่ดินครับ เป็นไปตามคำพิพากษาของศาลปกครอง ครบถ้วนสมบูรณ์ครับ เพื่อที่จะไปมีการตรวจสอบแนวที่ดินนะครับของการรถไฟ เพื่อไปหาแนวเขต ของการรถไฟนะครับในที่ดินเขากระโดงที่ว่าเนี่ยทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนถูกต้องตามกฎหมายครับย้ำนะครับ เป็นเรื่องถูกต้องตามกระบวนการทางกฎหมายเช่นเดียวกันแต่สุดท้ายก็ยังคงบทสรุปเหมือนเดิมครับก็คือการรถไฟไร้เอกสารในการที่จะแสดงสิทธิ์นะครับ ก่อนที่จะมีการสำทับตามมาด้วยอธิบดีกรมที่ดินครับคุณพรพจน์เพ็ญพาสนะครับ ที่ออกมาสำทับเรื่องนี้ ตามมาด้วยรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับนะคุณอนุทินชาญวีรกูล ยืนยันว่าคณะกรรมการตรวจสอบที่ดินเขากระโดงนะครับยึดตัวบทกฎหมายเป็นสำคัญครับ ไม่มีการฟอกขาวครับ คุณอนุทินเนี่ยยืนยันด้วยนะครับว่าไม่ได้มีใบสั่งให้กรมที่ดินไปยึดที่ดินเขากระโดงครับ นะฮะแล้วก็บอกว่าอย่ามาดึงการเมืองมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้มันไม่มันไม่ใช่ไม่เกี่ยวกัน มันไม่ใช่ความขัดแย้งระหว่างพรรคการเมืองภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นอย่าโยงนี่ในมุมของคุณอนุทิน แต่ในมุมของกูรูทางการเมืองและกูรูด้านกฎหมายกลับเห็นต่างออกไปชัดเจนนะครับ นะฮะอย่างเช่นนักกฎหมายมหาชนนะครับอย่างดรณัฐวงศ์เนียมเนี่ยนะฮะ ท่านก็ระบุชัดเจนนะครับบอกว่าการตั้งกรรมการสอบที่ดินเขากระโดงเนี่ยนะครับมันไม่ชอบมาพากล เพราะมีหัวหน้ากลุ่ม เพื่อนของอดีตนักการเมืองดังเข้าร่วมเป็นกรรมการด้วย มันก็เลยให้ทำให้มติที่ออกมาเนี่ยขาดความเป็นกลางครับ ถัดมาก็อย่างที่เราได้ยินได้ฟังไปเมื่อสักครู่ครับ นี่เป็นเลขาธิการกฤษฎีกานะครับก็คือคุณประกรณ์นิลประพันธ์คนนี้พูดตรงครับแต่ว่าจะตรงใจนักการเมืองหรือเปล่าเนี่ยต้องย้อนกลับไปดูตั้งแต่เรื่องดิจิทัลวอลเล็ตด้วยนะครับ ท่านออกมาพูดชัดเจนนะครับบอกว่าเมื่อศาลมีคำพิพากษาก็ต้องเป็นไปตามนั้นครับ เรื่องปัญหาระหว่างการรถไฟกับกรมที่ดินเป็นเรื่องของการสื่อสารต้องไปตั้งโต๊ะคุยกันเองครับ นะฮะท่านยังบอกด้วยนะครับบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นที่จะมาตั้งเป็นปุจฉาว่า คำพิพากษาของศาลกับคำสั่งของอธิบดีใครใหญ่กว่ากันครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นการเหน็บอยู่ในทีหรือเป็นการให้ข้อคิดกับใครหรือไม่อย่างไรนะครับ แต่ในมุมมองของนักกฎหมายอาวุโสครับนี่เป็นอดีตผู้ช่วยของบิ๊กป้อมครับเป็นอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีครับ นะฮะ คุณไพศาลพืชมงคล นี่มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวระบุชัดเจนนี่เป็นศึกการเมืองครับ ท่านบอกว่าเพื่อไทยเดือดกระซวกคืนพรรคภูมิใจไทยส่อแตกหักครับ นอกจากจะมีการระบุนะครับบอกว่าผลมติที่ออกมาของคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงนะฮะ มีมติไม่เพิกถอนเอกสารสิทธิ์เท่ากับเป็นการอุ้มสำนักเขากระโดงแล้วนะครับ ท่านยังมีการตั้งข้อสังเกตนะครับการออกมาแสดงท่าทีของรัฐมนตรีสามคนจากสามพรรคการเมืองประกอบเข้าไปด้วยครับ คนแรกก็คือคนทรงศักดิ์ทองศรีครับนะฮะรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเนี่ยครับนี่จากพรรคภูมิใจไทย ยืนยันบอกว่าเรื่องจบแล้วจะไม่มีการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์เขากระโดงเด็ดขาดครับ ถัดมาก็คือพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมจากพรรคประชาชาตินะครับนี่แถลงชัดเจนนะครับ บอกว่ากรมที่ดินเนี่ยต้องเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ตามคำพิพากษาของศาลนะครับ ยืนยันว่าที่ดินเขากระโดง ห้าพัน กว่าไร่เป็นของการรถไฟ และคนสุดท้ายก็คือคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจากพรรคเพื่อไทยนะครับ ที่ยังมีการสั่งการเพิ่มเติมให้การรถไฟยื่นคำร้องต่อศาลให้เปิดทำการไต่สวนครับเพื่อมีคำสั่งให้กรมที่ดินปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลครับ พร้อมๆกับวลีเด็ดครับนะฮะบอกว่าการรถการรถไฟจะไม่ยอมเสียที่ดินแม้ตารางวาเดียวครับ ในโพสต์ของคุณไพศาลเนี่ยยังทิ้งท้ายเอาไว้ครับบอกว่าต้องดูต่อไปครับมีการเปรียบเทียบว่านี่เป็นเพลงกระบี่อำมหิตจะกระซวกกันต่อไปอย่างไร แต่ประชาชนคนไทยทั้งประเทศตอนนี้ลุกฮือขึ้นแล้วเพราะไม่ยินยอมให้กระบวนการโกงชาติโกงที่ดินการรถไฟเป็นเป็นของส่วนตัวได้โดยเด็ดขาดนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการส่งสัญญาณครับประดาบก็เลือดเดือดครับ แต่ว่าเสียดายท่านไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะ ท่านไม่ได้บอกว่าเป็นใครเอาไว้ผมไปเจอและจะถามไถ่มาให้ก็แล้วกันแต่ว่าก็ทิ้งท้ายไว้นิดเดียวครับ มันอาจจะมีสัญญาณประดาบก็เลือดเดือดแต่ว่า ถ้าคาดหวังว่าจะถึงขั้นแตกหักเนี่ยก็ต้องทำใจนะครับเพราะเรื่องของการเมืองเป็นเรื่องของการเจรจาพูดคุยครับสุดท้ายอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกก็ได้ครับอาจจะคาราคาซังต่อไปครับเป็นมหากาพย์ต่อไปก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกัน
ครับ
ครับไอ้ที่ว่าไม่กินเส้นกันอาจจะกลับไปกินเส้นกันอีกรอบหนึ่งก็ได้
อันนี้แหละคือคือสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังมาจนคุ้นชินแล้วนะครับ
ครับ